สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาชมบอนสี สีเบญจรงค์อีกแล้วนะคะ อดไม่ได้นะคะที่จะถ่ายให้ได้ชมความสวยงามของเขา ดูค่ะ ใบเยอะมากเลย ใบเก่าของเขาก็คือใบที่มีสีเขียวนะคะ แต่ใบใหม่นี่ขึ้นมาใหม่ ใบเขาจะแดงสด สีเขียวจะไม่มีนะคะ มีแต่ตรงขอบใบนะคะ และก็เส้นกระดูกใบนะคะ นี่ค่ะ สีสดมากเลย เดี๋ยวถ่ายให้ได้ชมใกล้ๆนะคะ ตอนนี้มีอยู่9ใบนะคะ9ใบกับอีก1หลอด ดูสิคะ ว่าเขา กอใหญ่ขนาดไหน ตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเปลี่ยนกระถางบอนสีที่อยู่นอกตู้นะคะ นี่ค่ะ เอากระถางใหญ่มาใส่นะคะ ถาดรองน้ำก็จะเอาออกนะคะ กระถางวางบน ดินเลยนะคะ เผื่อเขาออกราก มาจะได้ทะลุ ลงดินได้นะคะ เขาจะไม่ร้อน เขาจะอยู่ได้นะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นบอนสี มงกุฎเพชรนะคะ หัวใหญ่นะคะ แล้วก็ เจ้ากรุงไกเซอร์ แล้วก็อีเหนา ฮุกหลงนะคะ จับอีเหนากับฮุกหลงใส่กอเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขา กอใหญ่นะคะ แต่กระถางนี้ก็กระถางใหญ่เหมือนกัน นี่ค่ะ จัดสรรยังไม่เสร็จนะคะ เมื่อวาน ก็มีภารกิจต้องไปทำก่อน ก็เลยได้2อย่างนะคะ เมื่อวาน กลับมาที่ศรีเบญจรงค์ นี่ค่ะ ดูกองเขานะคะ ตอนนี้ ถ่ายให้เห็นหมดทั้งต้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูก้าน ใบของเขานะคะ โอ้โห สีแดงมากเลย สีแดงสดแดงเข้ม แดงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ แดงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ให้ดู นี่ ตรงโคนเขานะคะ ดู กอใหญ่มากนะคะ ใบเขาดูสีเขียวนะคะ ที่เห็น เม็ดแดงๆ เม็ดส้มๆแดงๆนะคะ เล็กๆ เมื่อวานก็ โรย ยานะคะ สตาร์เกิลจี อะไรประมาณนี้แหละค่ะ โรยลงไปเพื่อที่จะไม่ให้เพลี้ยเขาลง ไปกินนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่า ด้านนอกตู้นะคะ จะมี เพลี้ยลงไปกินละ นี่ค่ะ แต่ต้นนี้ก็เอาไว้ในตู้นะคะ ยังไม่ได้ทำจำนวนนะคะ แต่ โหกอใหญ่มากเห็นแบบนี้ก็ ให้เขาอยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนศรีเบญจรงค์สีขาวนี่ เราก็ได้ทำการผ่าหัวไปแล้วนะคะ ที่ว่าศรีเบญจรงค์กระดูกขาวนะคะ พื้นแดงเหมือนกัน แต่ต้นนี้กระดูกเขียว9ใบกับอีก1หลอดนะคะ ดูความงามของเขา สีแดงมาก เดี๋ยวดูอีกทีนะคะ นี่แดงขนาดนี้เลยค่ะ แดงเดือดเลยนะคะ แดงเข้มบอกไม่ถูกนะคะ นี่ผ่านกล้องยังแดงขนาดนี้นะคะ สะดุดตา เด่นชัดมากนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้ได้ชมเรื่อยๆเนาะว่าบอนสี สีเบญจรงค์กระดูกเขียวนี่ ใบเขาจะไม่ทิ้งง่ายนะคะ นี่ก็9ใบแล้วใบที่10กำลังม้วนหลอดออกมานะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีการแย่งอาหารกันนะคะ ถ้าเขาไม่ทิ้งใบ แต่เขาสามารถอยู่ได้นะคะ9ใบ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ